ยี่สิบห้า เซน นะคะ เวลาท่านนำรถเข้าสนาม ถ้าท่านเข้ามาเป็นคันแรกท่านสามารถขับแล้วเดินหน้าตรงเข้ามาหยุดตรงท่าทดสอบที่หนึ่งตรงนี้ได้เลย นะคะ เวลาท่านเข้าสนามมาตรงนี้คือจุดทดสอบที่หนึ่งแล้วนะคะ บางท่านขับรถเข้ามาจอดแล้วบอกว่าหนูยังไม่ทราบค่ะว่าตรงนี้เป็นการทดสอบแล้วนะคะ แต่กรรมการนับว่าเป็นการทดสอบไปแล้ว เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าท่านต้องมาก่อนเวลาเพื่อจะได้เข้าใจวิธีการเข้าทดสอบนะคะ ท่าทดสอบตรงนี้ให้เข้าได้ครั้งละหนึ่งคัน เวลาท่านเข้ามาคันแรกเดินหน้าเข้าไปแล้วหยุดทำท่าทดสอบ หยุดได้เพียงหนึ่งครั้งจากจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นจะเป็นเส้นสีเหลืองและมีกลวยยางอยู่ด้านขวามือสีส้มนะคะ ท่านเดินหน้าเข้าไปแล้วไปหยุดตรงจุดหยุดรถ หยุดเพียงครั้งเดียวแล้วไม่ขยับหรือเคลื่อนรถต่อ นะคะ เมื่อหยุดแล้วด้านข้างนะคะ ห่างจากขอบทางไม่เกิน ยี่สิบห้า เซน รถต้องขนานกับขอบทาง ด้านหน้าห่างจากจุดหยุดรถไม่เกิน หนึ่ง เมตร นะคะ สามข้อที่ท่านต้องปฏิบัติ และที่สำคัญที่สุดนะคะ จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดหยุดรถ ล้อของท่านต้องไม่เบียดหรือชนกับขอบฟุตบาทโดยเด็ดขาด นะคะ เมื่อท่านปฏิบัติได้แบบนี้แล้ว ท่าที่หนึ่งท่านจอดรถปุ๊บ ลงจากรถแล้วไปรายงานตัวกับกรรมการในห้องทดสอบ นะคะ นำเอกสาร นำบัตรคิว นำบัตรประชาชน ไปรายงานตัวกับกรรมการ ห้องของกรรมการจะอยู่ตรงกับป้ายหยุดพอดีนะคะ ห้องกระจกตรงนี้ นะคะ ยื่นเอกสารกับกรรมการลงชื่อรายงานตัวเรียบร้อยนะคะ กรรมการจะแจ้งผลท่าที่หนึ่งให้ท่านทราบเลยทันทีว่าท่านสอบผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าสอบผ่านได้เป็นทุนแล้วหนึ่งท่านะคะ แต่ถ้าสอบไม่ผ่านไม่เป็นไรเรายังมีเพื่อนมาแก้ตัวท่านี้อีกเยอะ นะคะ เพราะตกกันทุกวันนะคะ จากนั้นหลังจากรับทราบผลแล้วนะคะ ขึ้นรถแล้วเดินหน้าต่อไปทำท่าทดสอบที่สองและที่สามนะคะ หลังจากกรรมการแจ้งผลเรียบร้อยแล้วนะคะ รับเอกสารจากรับบัตรประชาชนคืนจากกรรมการนะคะ กลับมาขึ้นรถแล้วอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วเดินหน้าออกนะคะ ท่าที่สองนะคะ การขับรถถอยหลังเข้าจอดช่องว่างทางด้านซ้ายและการเดินหน้าออกจากช่องว่าง ท่านี้นะคะ เวลาท่านจะเข้าจอดถอยเข้าจอดนะคะ ท่านต้องทำตัวรถให้ตรงแบบนี้นะคะ แล้วถอยเข้าไปจอดในช่องว่างทางด้านซ้ายมือ ท่านี้เรามีข้อบังคับอยู่สามข้อนะคะ ข้อแรกก็คือในการถอยหลังเข้าไปจอดให้ท่านใช้เกียร์ได้ไม่เกินเจ็ดครั้ง จะเริ่มนับเกียร์แรกคือเกียร์ถอยนะคะ ตอนนี้ในภาพกำลังเดินหน้าเป็นเกียร์ที่สอง นะคะ ถ้าคิดว่าตัวรถตรงแล้วนิ่ง ปลดเกียร์ว่างดึงเบรกมือแล้วรอฟังสัญญาณ แต่ถ้าคิดว่าตัวรถยังไม่ตรงจะถอยหลังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ตอนนี้เป็นเกียร์ที่สาม นะคะ พอได้สามเกียร์แล้วให้สำรวจตัวรถก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนขยับเดินหน้าถอยหลัง นะคะ ปลดเกียร์ว่างดึงเบรกมือสำรวจรอบตัวรถว่ารถเราขนานกับช่องหรือยังนะคะล้อด้านขวาทับเส้นหรือไม่นะคะถ้าตัวรถขนานดีแล้วรอฟังสัญญาณจากกรรมการทดสอบนะคะท่านี้กรรมการจะให้สัญญาณนะคะถ้ารถของคุณสอบผ่านเจ้าหน้าที่จะให้สัญญาณเอารถออกจากช่องเพื่อไปสอบท่าต่อไป แต่ถ้าไม่ผ่านเจ้าหน้าที่จะประกาศให้คุณแก้ไข นะคะในการแก้ไขก็ให้ท่านสำรวจตัวรถว่าตัวรถของท่านมันเอียงไปทางด้านไหน นะคะแล้วหมุนพวงมาลัยหรือขยับตัวรถให้ตัวรถตรง นะคะ แล้วก็เดินหน้าออกถ้ากรรมการให้สัญญาณว่าผ่าน นะคะเงื่อนไขข้อที่สองก็คือในช่องจอดนะคะจะมีเสาหลักอยู่สามด้านด้านหน้าด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลังนะคะมีอยู่ทั้งหมดเก้าหลักทั้งเก้าหลักนี้ห้ามท่านเฉี่ยวหรือชนโดยเด็ดขาด นะคะห้ามเฉี่ยวห้ามชนหลักทั้งเก้าหลักโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการถอยหลังเข้าไปชนการถอยหลังเข้าไปเบียดการเดินหน้าเบียด หรือแม้กระทั่งท่านได้รับสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ว่าท่านสอบผ่านท่านี้แล้วให้นำรถออกจากช่องได้ในระหว่างที่ท่านเดินหน้าออกจากช่องไปแล้วเผลอไปเบียดเสาหลักเข้าก็ถือว่าสอบตกเช่นเดียวกัน นะคะห้ามเฉี่ยวห้ามชนโดยเด็ดขาดนะคะและข้อสุดท้ายนะคะสังเกตเห็นด้านขวาจะมีเส้นสีเหลืองตีอยู่นะคะตรงนี้นะคะล้อด้านขวาห้ามทับอยู่บนเส้นห้ามทับห้ามเบียดห้ามคล่อมเส้นโดยเด็ดขาด นะคะตัวรถต้องเข้าไปอยู่ในช่อง ไม่ทับเส้นด้านขวาไม่เบียดหลักใช้เกียร์ไม่เกินเจ็ด นะคะ แล้วรอฟังสัญญาณถ้าเราคิดว่าทำได้เจ้าหน้าที่จะให้สัญญาณนำรถออกนะคะ เมื่อเราจะเราได้รับสัญญาณจากเจ้าหน้าที่แล้วนะคะเดินหน้าออกวนไปทางด้านซ้ายไปทำท่าทดสอบท่าสุดท้ายท่าที่สาม การเดินหน้าถอยหลังในทางตรงนะคะ การเดินหน้าถอยหลังในทางตรงนะคะเป็นท่าทดสอบท่าพื้นฐานแล้วก็ท่าบังคับ นะคะคงไม่มีท่านใดที่เดินหน้าถอยหลังไม่เป็นนะคะในการขับรถ ท่านี้จะมีเสาหลักด้านข้างซ้ายขวา นะคะให้ท่านเดินหน้าเข้าในช่องนะคะ เดินหน้าเข้าในช่องตรงนี้นะคะให้ตัวรถหลุดออกจากช่องไปเลยการชนด้านหลังนะคะ รถของท่านต้องพ้นเสาหลักคู่หน้าสุด หลุดออกจากช่องไปเลยนะคะแล้วถอยหลังกลับเข้าในช่องเดิมนะคะเวลาถอยหลังกลับออกมานะคะการชนด้านหน้าต้องพ้นเสาหลักคู่แรก นะคะเดินหน้าให้หลุดออกจากช่องถอยหลังให้หลุดออกจากช่อง นะคะ โดยในการเดินหน้าเข้าให้ใช้เกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ ถอยหลังออกก็ใช้เกียร์ถอยหลังอีกหนึ่งเกียร์เช่นเดียวกัน ไม่เปลี่ยนเกียร์ระหว่างที่รถยังอยู่ในช่องว่าง และที่สำคัญรถห้ามเฉี่ยวหรือชนกับหลัก นะคะ เดินหน้าออกมาให้เสาให้กันชนหน้าพ้นเสาออกมาแบบนี้ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องรอสัญญาณ เดินหน้ากลับเข้าในช่องเดิมนะคะ บนขวาแล้วนำรถออกจากสนามได้เลย การทดสอบเสร็จสิ้นแล้วสามท่านะคะ สำหรับรถจักรยานยนต์นะคะ การทดสอบสามท่าของรถจักรยานยนต์นะคะ ท่าแรกคือการขับรถทรงตัวบนทางแคบนะคะ บนทางแคบตรงนี้จะเป็นแท่นปูนนะคะ แท่นปูนมีระยะ ทางยาวประมาณ สิบห้า เมตรนะคะ กว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ยกพื้นสูงขึ้นมาประมาณ เอ่อ ห้า เซนติเมตรนะคะ ในการขับขี่บนทางแคบตรงนี้นะคะ ผู้ขับขี่ต้องประคองนะคะ ตัวรถไปบนทางนะคะ โดยที่ตัวรถหรือล้อรถไม่หล่นจากทาง เท้าไม่หลุดลงจากที่พักเท้าลงแตะพื้นนะคะ เครื่องยนต์ไม่ดับ นะคะ และต้องใช้เวลาอยู่บนแท่นปูนตรงนี้นะคะ ไม่ต่ำกว่า สิบ วินาที นะคะ ขับให้ช้าแต่อย่าช้าจนเกินไป นะคะ ถ้าช้าจนเกินไปท่านจะประคองตัวรถไม่อยู่นะคะ ล้ออาจจะตกจากทางหรือเท้าอาจจะหลุดลงแตะพื้นได้ นะคะ แต่ถ้าท่านขับไวเกินไปนะคะ เวลาที่เจ้าหน้าที่จับเวลาท่านที่อยู่บนแท่นปูน มันก็จะไม่ถึง สิบ วินาที นะคะ ตรงนี้เราต้องใช้ความเร็วที่เหมาะสมนะคะ อย่าช้าเกินไปแล้วก็อย่าเร็วจนเกินไป ทำเวลาให้ได้ สิบ วินาทีขึ้นไป ถึงจะถือว่าสอบผ่าน นะคะ ท่าทดสอบจะต่อเนื่องไปเลยหลังจากท่านลงจากท่าที่หนึ่งตรงนี้แล้วนะคะ วนไปทางด้านขวาเพื่อที่จะเข้าท่าทดสอบที่สองนะคะ บางท่านพอวนไปทางด้านขวาแล้ว มัวแต่ตื่นเต้นและก็ดีใจที่จะนับเวลาท่าที่หนึ่งนะคะ ลืมเข้าทดสอบท่าที่สองขับรถผ่านเลยไปเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นพอท่านวนไปทางด้านขวาเสร็จปุ๊บนะคะ ท่าทดสอบที่สองจะเป็นกลวยยางสีส้มคาดขาวนะคะ อยู่ทั้งหมดสี่กลวยยาง ให้ท่านขับรถซิกแซกเริ่มตั้งแต่กลวยยางตัวแรกนะคะ ไปจนถึงกลวยยางตัวสุดท้ายให้ครบทุกตัว นะคะ บางท่านเผลอนะคะ ขับรถผ่านจากท่าหนึ่งโค้งมาปุ๊บพุ่งพรวดไปเลย นะคะ ท่าสองไม่ได้สอบก็ถือว่าสอบไม่ผ่าน นะคะ ซิกแซกผ่านกลวยยางตรงนี้นะคะ รถของท่านต้องไม่เฉี่ยวไม่ชนกับกลวยยางเท้าไม่หล่นลงแตะพื้น นะคะ เสร็จแล้วเดินหน้าต่อนะคะ เข้าเข้าถูสู่ท่าทดสอบท่าที่สามนะคะ นั่นคือการขับรถโดยปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรนะคะ ท่าทดสอบท่านี้นะคะ การทดสอบตามเครื่องหมายจราจรนะคะ จุดหยุดนะคะ เราจะกำหนดจุดหยุดทั้งหมด สาม จุด จุดแรกจะเป็นจุดหยุดของท่าที่สองของรถยนต์นะคะ บนพื้นทางจะมีเส้นสีเหลืองตีคู่ขนานกับเส้นสีขาว ให้ท่านหยุดก่อนถึงเส้นสีเหลืองนะคะ หยุดแล้วพักเท้าลงประมาณ สามถึงห้า วินาทีแล้วเดินหน้าต่อนะคะ ในการจะเดินหน้าต่อแล้วเลี้ยวไปทางด้านซ้ายก็ให้ท่านเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ หยุดนิ่งสักครู่ไม่ต้องรอสัญญาณ สามถึงห้า วินาทีแล้วเดินหน้าต่อนะคะ เดินหน้าต่อไปสู่จุดหยุดรถจุดที่สองนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จุดหยุดรถจุดที่สองคือป้ายทางรถไฟ บนพื้นจะมีเส้นสีเหลืองตีคู่ขนานสองเส้น เส้นปะอยู่ตรงกลาง หยุดก่อนถึงเส้นสีเหลืองเส้นแรก แล้วพักเท้าลงประมาณ สามถึงห้า วินาที แล้วเดินหน้าต่อนะคะ เดินหน้าต่อเข้าช่องท่าที่สามของรถยนต์ เสร็จแล้ววนขวาขึ้นบนสะพานนะคะ บนสะพานจะเป็นจุดหยุดรถจุดที่สามนะคะ บนสะพานบนพื้นผิวสะพานจะมีเส้นสีเหลืองอยู่หนึ่งเส้น พร้อมกับป้ายหยุดอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ให้ท่านหยุดก่อนถึงเส้นสีเหลืองเช่นเดียวกันแล้วพักเท้าลง นิ่ง สามถึงห้า วินาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดินหน้าเอารถออกจากสนามทดสอบได้นะคะ สามท่าทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อท่านทดสอบเสร็จนะคะ เจ้าหน้าที่จะให้ผลการทดสอบกับท่านมาสำหรับผู้ที่สอบผ่านท่านสามารถออกใบขับขี่ได้ภายในวันนั้นเลยนะคะ แต่สำหรับท่านที่ทดสอบไม่ผ่านนะคะ เจ้าหน้าที่จะนัดทำการแก้ตัวนะคะ สอบขับรถแก้ตัวได้ในอีกสามวันทำการถัดจากวันที่ท่านมาทดสอบ เรานับเฉพาะวันทำการนะคะ เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่นับนะคะ สามวันทำการสมมุติท่านไปสอบขับวันจันทร์นะคะ แล้วสอบยังไม่ผ่านนะคะ นับไปอีกสามวันคือวันอังคารวันพุธและวันพฤหัสนะคะ แก้ตัวคือวันพฤหัสเป็นต้นไปนะคะ ถึงจะสามารถมาดำเนินการทดสอบแก้ตัวได้ ในการทดสอบขับรถนะคะ เจ้าหน้าที่ให้เข้าทดสอบได้คนละหนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะคะ ตกแล้วไม่มีแก้ตัวในวันนะคะ ต้องนัดวันทำการที่จะมาทำการทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สามท่าทดสอบนะคะ เจ้าหน้าที่จะมีใบนัดหมายให้นะคะสำหรับการทดสอบภาคปฏิบัติมีท่านใดสง